ขอเชิญ คุณธนภัทร ศิลไตรพร Service Provider Business Solution Manager
บริษัท
บริษัท Zyxel ประเทศไทยจำกัดค่ะ
ใช่
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เชิญค่ะ
โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่ๆชาวหัวหินแล้วก็ชะอำนะครับ ก็ผมขออนุญาตแนะนำตัวเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ชื่อธนาพัฒน์นะครับ เป็น Solution Manager จาก Zyxel Thailand นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องของ FTTR ต่อจากทางพี่กิตเมื่อสักครู่นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะเริ่มเนี่ย ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวก็อาจจะแจกก่อนเลย หนึ่ง ชิ้นนะฮะ เรามีแผ่นรองเมาส์ แล้วก็ถุงผ้านะครับ ขอเป็นคำถามต่อจาก session เมื่อกี้ง่ายๆ เดี๋ยวอาจจะช่วยพิธีกรช่วยนะครับ
ได้อันนี้แจกแจกเป็นหนึ่งรางวัลหรือสองรางวัลคะ
แจกหนึ่งก่อนฮะแล้วเดี๋ยวท้ายท้าย
เอาหนึ่งรางวัล
session มีอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
โอเค
โอเคคำถามง่ายๆฮะ FTTR เนี่ยที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย มันมีชื่อเต็มๆเนี่ย น่าจะพอรู้อยู่ว่าชื่อเต็มชื่อว่าอะไร
ย่อมาจากอะไรคะอ่าทางนี้ตอบตอบตอบนิดนึงค่ะ FTTR ย่อมาจากอะไรคะ Fiber to the Room ถูกไหมคะ
โอเค ถูกต้องครับผม
อ่ารางวัลอยู่ไหนเอ่ย
รางวัลเดี๋ยวมีน้องเดินไปแจกนะฮะ
อ่าเนี่ยมีน้องมีน้องเดินมาแจกนะคะมาเป็นถุงเลยนี่ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยค่ะ
โอเค กลัวจะง่วงนะ ขออนุญาตเรียกความตื่นเต้นก่อน
อ่าได้ค่ะ
ได้ครับ โอเค งั้นผมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้หลักๆเนี่ย เดี๋ยวมีแนะนำบริษัท Zyxel ก่อนนะ แล้วก็จะมีเรื่องของต่อจากเรื่องของ FTTR จะมีเรื่องของ Product แล้วจะมี solution ที่เราไป work แล้วก็ไปทำมาว่ามีอะไรบ้างนะสำหรับ Fiber Optic นะครับ ณ ปัจจุบัน โอเค ขออนุญาตเริ่มจาก Zyxel ก่อนนะครับ Zyxel เนี่ย หลายๆท่านอาจจะพอรู้จักบ้างแล้ว เราเป็นบริษัท network จากประเทศไต้หวันนะครับ เราแบ่งเป็นเรื่องของ Zyxel Communication ที่อยู่ฝั่งที่เป็นงาน telecom นะฮะ แล้วก็จะมี Wireless LAN ที่อาจจะเป็นงาน เอส ไอ หรืองานติดตั้งตามอาคารต่างๆ เราจะมีสอง section หลักๆ ที่จะมาพูดในวันนี้นะครับ ทำไมต้องเป็น Zyxel นะฮะ Zyxel ความจริงเราไม่ได้เพิ่งมาทำ FTTR หรือว่า FTTx นะครับ เราอยู่ในตลาดที่เป็น telecom หรือว่าตลาด Business Network เนี่ยมานานมากตั้งแต่ยุค เอ ดี เอส แอล สายทองแดง หลายๆท่านน่าจะเคยใช้อยู่นะฮะ จนเป็น วี ดี เอส แอล G.Fast และปัจจุบันเนี่ยเราวิ่งอยู่บนที่เป็น Fiber Optic หรือว่า FTTx และก็จะมีอีกเทคโนโลยีอีกหนึ่งเรียกว่า เท็น จี พอน ที่เป็นอินเทอร์เน็ต สิบ จิกในบ้าน ตอนนี้เรากำลังทดสอบอยู่กับทาง Operator นะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่เคยคุ้นอุปกรณ์ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะฮะ เพราะว่ามันจะไปอยู่ตาม site ตาม node ตาม core network หรือตามชุมสาย หลายๆท่านน่าจะคุ้นอุปกรณ์ที่เป็นเราเตอร์ตั้งอยู่ตามบ้านใช่ไหมฮะ อันนี้ก็เลยให้ดูว่า Zyxel เนี่ยเราทำตั้งแต่ยุค เอ ดี เอส แอล เดิมนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่า เอ ไอ โอ พอน หรือว่า All in One พอน ที่จะเป็นเทคโนโลยีที่เป็น หนึ่ง จิก สองจุดห้า จิก จนถึง สิบ จิก ที่กำลังทดสอบอยู่นะครับ เราจึงมีความมั่นใจว่าเราจะสามารถให้บริการอินเทอร์เน็ตที่เป็นระดับ สิบ จิก หรือ หนึ่ง จิก หรือปัจจุบันเนี่ยที่เรามาพูดวันนี้เนี่ย Fiber to the Room ได้อย่างสบายๆนะครับ โอเค ขออนุญาตเริ่มจาก product นะฮะว่า product ของ FTTR Product เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยตัวหลักนะฮะเป็นเหมือนตัวแม่ของระบบ FTTR เลย เราเรียกว่าตัวนี้เนี่ย โอ แอล ที Optic Line Terminal ฮะตรงนี้เนี่ยจะตั้งอยู่ที่ห้องเซิร์ฟเวอร์หรือจะเป็นตู้ rack ต่างๆ ไว้ติดตั้งอุปกรณ์ network นะครับ เห็นขนาด หนึ่ง ยู ตัวนี้เนี่ย แต่ว่ามันรองรับอุปกรณ์ปลายทางหรือว่าจำนวนห้องที่ติดตั้งเนี่ย ได้ถึง ห้าร้อย ห้องสบายๆ จะแตกต่างจากสวิตช์ที่หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยนะว่า ยี่สิบสี่ port ไปต่ออุปกรณ์ ยี่สิบสี่ ตัว หรือ สี่สิบแปด port อุปกรณ์ สี่สิบแปด ตัว แต่ตัวนี้เนี่ยมันออกจาก port เนี่ยออกไปได้ถึง ห้าร้อย ห้องสบาย ๆ นะ เดี๋ยวเรามี section ที่live demo แล้วก็พูดถึงแนะนำอุปกรณ์ ถ้าสนใจเนี่ยไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่บูธนะครับโอเค power source เนี่ยรองรับทั้งไฟ AC DC จะมีพอร์ตพอที่เป็น แปด พอร์ตนะฮะ แล้วก็มีพอร์ต สิบ จิก พอร์ต หนึ่ง จิก สองจุดห้า จิก รองรับหมดนะครับส่วนนี้โอเค ในเรื่องของอุปกรณ์เนี่ย เราขายอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยให้กับงาน telecom นะฮะทำให้เขาเรียกว่า telco grade อุณหภูมิเนี่ยรองรับตั้งแต่ลบสี่สิบ องศาจนถึง หกสิบห้า องศานะครับทำให้มันสามารถทนกับอุณหภูมิในประเทศไทยเนี่ยสบายๆแน่นอนฮะ เราติดตั้งอยู่ในงานที่เป็นงาน telecom เป็นหลัก แล้วก็งานอาจจะเคยได้ยินคำว่าเน็ตประชารัฐหรืองานยูโซนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างอยู่ท้ายสไลด์นะครับ ต่อมาเราจะมีตัวอุปกรณ์ที่เป็น โอ เอ็น ที ที่ตั้งอยู่ตามห้องนะฮะ ให้บริการ Wi-Fi ให้บริการอินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็น ไอ พี ที วี หรือว่าจะเป็น phone ทั้งที่เป็น ไอ พี phone Analog phone อุปกรณ์ หนึ่ง ตัวเนี่ยสามารถให้กระจาย service ได้ครบภายในห้องทำให้ หนึ่ง ตัวเนี่ยมันสามารถรองรับการใช้งานของจำนวน User เนี่ย สิบ Client ยี่สิบ Client สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหา ต่อมาเรามีอีกหนึ่งตัวที่เป็นเขาเรียกว่า PoE ONU หรือ PoE ONT ตัวนี้เนี่ยให้กระจายกับอุปกรณ์ที่เป็นต้องใช้ไฟ PoE หลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยที่เป็น ซี ซี ที วี หรือว่ากล้องวงจรปิดต่าง ๆ ที่ต้องใช้ไฟ PoE ใช่ไหมฮะ เราจะมี develop อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยเพิ่มเข้ามาในโซลูชันที่เป็น FTTR ในส่วนที่เป็น Public Area เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างว่าไปติดตั้งอะไรยังไงบ้างนะครับ นอกเหนือจาก FTTR Solution แล้วเนี่ย เรามีอุปกรณ์ที่เป็น on cloud นะฮะ ส่วนที่เป็น wireless LAN เป็น switch เป็น access point ต่างๆ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ ความจริง cloud ของเราชื่อว่า Nebula เราใช้ service ของทาง เอ ดับเบิลยู เอส นะครับ หรือว่าทาง Amazon นะฮะ ก็เป็นหนึ่งใน cloud ที่ดีที่สุดในโลกเจ้าหนึ่งนะครับ เราเปิดตัว cloud ตัวนี้เนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก และปัจจุบันมีอุปกรณ์กว่า แปดสิบ Product ที่ support ไม่ว่าจะเป็น Access Point Gateway Switch หรือว่าจะเป็น Mobile Router นะครับโอเคนี่ให้ดูหน้าตาของตัว Nebula Cloud นะฮะ ก็สามารถ manage ทุกอย่างผ่าน Cloud ได้นะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ก็สามารถ manage อุปกรณ์ตรงนี้ได้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ โอเค หน้าตาของ Cloud เนี่ยเราสามารถดู Data ดู Client ต่างๆ ที่สามารถใช้งานได้ทำให้เราสามารถ Analyze หรือตรวจสอบปัญหาภายใน site หรือต่าง site ที่เราดูแลได้อย่างสบายโดยที่เราไม่ต้อง on-site ด้วยซ้ำนะฮะ สามารถตั้งค่า Manage Config ต่างๆ ได้ทุกอย่างผ่านตัว Cloud ของเราตัวนี้นะครับ โอเคอันนี้เราก็จะมี Access Point ของจริงมาให้ดูนะฮะที่ติดตั้งตามทางเดิน หรือว่าจะเป็นในห้องต่างๆนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยก็รองรับได้ถึง หกสิบสี่ อุปกรณ์หรือ หกสิบสี่ Client นะฮะ ได้สบายๆนะครับ โอเค ลักษณะก็จะติดตั้งตามทางเดินหรือตามห้องประชุมก็ได้นะฮะสำหรับตัวนี้ ต่อมาจะเป็นตัวที่เป็นลักษณะ wall type หรือว่า wall mount นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะไปติดในห้องนอนนะฮะ หรือว่าจะเป็นติดหลังทีวีใต้โต๊ะต่างๆนะครับ ลักษณะการติดเนี่ยก็จะเป็นเหมือนตามรูปด้านบนนะฮะ โอเค ก็ตัวนี้เนี่ยจะไปให้กระจายสัญญาณ Wi-Fi ทั้ง ไอ พี ที วี ในห้องได้แน่นอนนะครับ นอกเหนือจาก Wi-Fi ไฟแล้วเนี่ย หลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า Wi-Fi หก แต่ว่ามันดียังไง Wi-Fi หก เนี่ยมันถูกอัปเกรดจาก Wi-Fi ห้า นะฮะ เพื่อให้บริการอินเทอร์เน็ตได้ดีขึ้น รองรับ Client มากขึ้นนะครับ เราก็มีอุปกรณ์ของจริงมาโชว์นะฮะ ที่เป็น เก้าสิบ เอ เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรองรับที่เป็น Wi-Fi หก เราเรียกว่า เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้เนี่ยรองรับ Client ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Client นะครับ ต่อมานอกเหนือจากพื้นที่ที่เป็น Indoor แล้วเนี่ย เราก็จะมีพื้นที่ที่เป็น Outdoor ตามในรูปนะฮะ ตัวนี้เนี่ยไปติดตั้งที่ไหนได้บ้างนะครับ ไปติดตั้งที่เป็น rooftop bar หรือว่าจะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่กลางแจ้ง outdoor นะฮะ สามารถให้กระจายสัญญาณ Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตได้อย่างทั่วถึงนะครับสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะฮะ ก็สำหรับโซลูชันเนี่ยเราสามารถมาผสมหรือว่ามารวมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นที่เป็นส่วนที่เป็น Public Area หรือว่าจะเป็นในห้องสามารถกระจายสัญญาณ Wi-Fi ได้ครบทั้ง coverage area ภายในโรงแรมนะฮะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น outdoor หรือว่าเป็น indoor สามารถทำงานได้ผ่านตัวระบบ Zyxel FTTR ตัวนี้ได้แน่นอนครับ นอกเหนือจาก FTTR แล้วเนี่ย เราก็จะขอแนะนำเพิ่มเติมว่าเราไม่ได้ทำแค่ Fiber to the Room นะฮะ ปัจจุบันเราทำให้กับทาง Operator หรือ Telecom Broadband Router ต่างๆ นะครับ นะฮะ อย่างที่บอกครับว่าเราเนี่ยอยู่ในตลาดที่เป็น Telecom มาค่อนข้างยาวนาน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าเราทำให้กับทางเน็ตประชารัฐนะฮะในพื้นที่อีสานกว่า เก้าร้อย หมู่บ้านนะครับ ต่อมาก็เป็นที่ชุงหวา Telecom นะฮะ หรือว่าที่ประเทศไต้หวัน headquarter นะครับ เราก็ให้เป็นหนึ่งในผู้ให้บริการ FTTx นะครับผม โอเค ส่วนในประเทศไทยเราก็ทำกับทางบริษัท เอ เอส นะฮะ แล้วก็จะมี แคท ที่ปัจจุบันก็ merge กับทาง ที โอ ที รวมกับเป็น เอ็น ที นะครับ เราก็เป็นผู้ให้บริการอุปกรณ์ในเรื่องของ FTTx เช่นเดียวกันนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นที่เดนมาร์กนะฮะ แล้วก็ประเทศตุรกีนะครับ นอกเหนือจาก FTTx หรือว่า Fiber to the Home Fiber to the Room แล้วเนี่ย เราก็จะมีส่วนที่เป็นกล้องวงจรปิด เราก็ใช้ตัวไฟเบอร์เนี้ยดึงจุดเด่นของเรื่องของระยะทางเรื่องของไฟเบอร์เนี่ยเข้าไป provide ผังเมืองที่อาร์เจนตินานะฮะเพื่อติดตั้งพวกกล้อง ซี ซี ที วี เรื่องของความปลอดภัยต่างๆ ในพื้นที่นะครับ โดยผ่านโครงข่ายที่เป็นไฟเบอร์ออปติกตัวนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ที่ประเทศอาร์เจนตินานะฮะที่ทาง Zyxel เนี่ยมีโอกาสได้ทำนะครับโอเคนะฮะก็จะเป็นลากสายไฟเบอร์ไปตามเสาต่างๆนะครับ หรือหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า smart pole ตรงนี้เนี่ยก็ใช้โครงข่ายที่เป็นไฟเบอร์ออปติก จะเห็นว่าไฟเบอร์เนี่ยนอกเหนือจากลากไปตามบ้านหรือว่าลากไปตามอาคารงาน Fiber to the room แล้วเนี่ยสามารถทำได้อีกออกแบบอีกหลายแบบนะฮะ และปัจจุบันเนี่ยไฟเบอร์เราวิ่งอยู่บนหนึ่งจิก สองจุดห้า จิก แต่ปัจจุบันเราใช้ไฟเบอร์เส้นเดิมเนี่ยวิ่งอยู่บนที่เป็น สิบ จิก และอนาคตอาจจะถึง ยี่สิบ จิก ห้าสิบ จิก ได้สบายๆนะครับ โอเค สุดท้ายก็ขอบคุณนะครับ อาจจะค่อนข้างกระชับนิดนึง ถ้าเกิดสนใจมีคำถามเพิ่มเติมอาจจะไปที่บูธของทาง Zyxel แล้วเดี๋ยวเราจะมี live demo นะฮะ แต่ก่อนก่อนไปมีอีกหนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ แจกของรางวัลเล็กๆ น้อยๆนะฮะ
ได้ค่ะ
ขอเป็นคำถามง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ตัวแม่ของระบบไฟเบอร์ออปติกเนี่ย ชื่อว่าอะไรครับผม
อุปกรณ์ตัวแรกนะคะชื่อว่าอะไร
ตัวแม่ตัวแม่ฮะ
ตัวแม่ตัวแม่อ่ะชื่อว่าอะไรคะยกมือเลยค่ะมีใครตอบไหม
ยากไปแล้วครับ
คำถามยากไปไหมคะ <laughs> อ่ะมี
ขึ้นต้นขึ้นต้นด้วย L ลงท้ายด้วย T แล้วกัน
มีข้างหลังยกแล้วค่ะ ขึ้นต้นด้วย L ลงท้ายด้วย T ถูกไหมเอ่ยอ่าค่ะ
โอ แอล ที
ถูกไหมคะ O L T
ถูกต้องครับผม
อ่าถูกต้องค่ะมีรางวัลอ่ารางวัลมาข้างหลังเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
โอเค มีมีอีกไหมคะ
ก็สุดท้ายเนี้ยเรามีของแจกอีกแต่อาจจะต้องไปถ่ายรูปที่บูธนะฮะ แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมที่บูธได้นะครับ
อ่าโอเค
ถ้าสนใจก็ไปสอบถามได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
อ่าค่ะต้องขอเสียงปรบมือให้คุณธนภัทรด้วยค่ะ